ประมวลภาพสื่อการสอน ศีลธรรมในโรงเรียน พระอธิการวันจิรวัฒโธเจ้าอาวาสวัดรัตนตรัย พระสอนศีลธรรมในโรงเรียนโรงเรียนอนุบาลเพชรบุรี วิชาพระพุทธศาสนา ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ โรงเรียนอนุบาลเพชรบุรี สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาเพชรบุรีเขตหนึ่ง เรื่องเจริญสติและทำสมาธิก่อนเข้าสู่บทเรียน ประมาณสิบนาที หลักการทำสมาธิเบื้องต้น การนั่งสมาธินั้นควรนั่งในท่าขัดสมาธิหลังตรง ไม่นั่งพิงเพราะจะทำให้ง่วงได้ง่าย หรือถ้าร่างกายไม่อำนวยก็อาจจะนั่งบนเก้าอี้ก็ได้ ทอดตาลงต่ำทำกล้ามเนื้อให้ผ่อนคลายอย่าเกร็ง เพราะการเกร็งจะทำให้ปวดเมื่อยและจะทำให้จิตเกร็งตามไปด้วย นั่งให้ร่างกายอยู่ในท่าที่สมดุล มั่นคงไม่โยกโคลงได้ง่าย มือทั้งสองข้างประสานกันปลายนิ้วหัวแม่มือแตะกันเบาๆวางไว้บนหน้าตักหลับตาลงช้าช้า หลังจากนั้นส่งจิตไปสำรวจตามส่วนต่างๆของร่างกาย ให้ทั่วทั้งตัว เพื่อดูว่ามีกล้ามเนื้อส่วนใดที่เกร็งอยู่หรือไม่ ถ้าพบก็ให้ผ่อนคลายกล้ามเนื้อส่วนนั้นให้หายเกร็ง โดยไล่จากปลายเท้าทีละข้างค่อยๆ สำรวจเลื่อนขึ้นมาเรื่อยๆจนถึงสะโพก แล้วย้ายไปสำรวจที่ปลายเท้าอีกข้างหนึ่ง ทำเช่นเดียวกันจากนั้นก็สำรวจจากสะโพก ไล่ขึ้นไปจนถึงยอดอกแล้วสำรวจจากปลายนิ้วมือทีละข้าง ไล่มาจนถึงไหล่เมื่อทำครบสองข้างแล้ว ก็สำรวจไล่จากยอดอก ขึ้นไปจนถึงปลายเส้นผม ก็จะเป็นการผ่อนคลายกล้ามเนื้อได้ทั่วร่างกาย จากนั้นหายใจเข้าออกลึกๆสักสามรอบ โดยมีสติอยู่ที่ลมหายใจ ตรงจุดที่ลมกระทบปลายจมูกพร้อมกับทำจิตใจให้รู้สึกผ่อนคลาย หลังจากนั้นจึงเริ่มทำสมาธิตามวิธีที่เลือกเอาไว้ อย่าตั้งใจมากเกินไป อย่าไปกำหนดกฎเกณฑ์ว่า วันนั้น วันนี้จะต้องได้ขั้นนั้นขั้นนี้ เพราะจะทำให้เคร่งเครียด จิตจะหยาบกระด้าง และจิตจะไม่อยู่กับปัจจุบัน เพราะมัวแต่ไปจดจ่ออยู่กับผลสำเร็จ ซึ่งยังไม่เกิดขึ้น จิตจะพุ่งไปที่อนาคต เมื่อจิตไม่อยู่ที่ปัจจุบันสมาธิก็ไม่เกิด ทำใจให้สบายสบายผ่อนคลาย คิดว่าได้แค่ไหนก็แค่นั้น แล้วค่อยๆรวมจิตเข้ามาที่จุดที่ใช้ยึดจิตนั้น เช่น ลมหายใจและคำบริกรรม จังหวะแรกสูดหายใจให้ยาวถึงสะดือ จังหวะที่สอง กลั้นหายใจค้างไว้นับหนึ่งถึงห้าเพื่ออัดอากาศไว้ในปอดให้เต็มที่ จังหวะที่สามค่อยๆหายใจออกอย่างช้าๆ หายใจเข้าภาวนาว่าพุทหายใจออกภาวนาว่าโธ แล้วคอยสังเกตสิ่งที่เกิดขึ้นเฉพาะหน้าในขณะนั้น ใหม่ๆควรนั่งแต่น้อย เช่น ห้าถึงสิบห้า นาที เพื่อให้ร่างกายและจิตใจค่อยๆปรับตัว เมื่ออาการปวดหรือเป็นเหน็บนั้นเกิดขึ้นเต็มที่แล้ว อาการปวดหรือเป็นเหน็บนั้นก็จะหายไปเอง และมักจะเกิดความรู้สึกเบาสบายขึ้นมาแทนที่ ซึ่งเป็นอาการของปีติที่เกิดจากสมาธิ สรุปประโยชน์จากการฝึกสมาธิ ส่งผลให้จิตใจผู้ทำสมาธิผ่องใส สะอาดบริสุทธิ์สงบ ช่วยพัฒนาให้มีบุคลิกภาพดีขึ้น กระปี้กระเป๋า สง่าผ่าเผย ผู้ฝึกสมาธิบ่อยๆจะมีความจำดีขึ้น ทำให้เกิดปัญญาในการทำสิ่งใดๆ ส่งผลให้ประสิทธิภาพในการเล่าเรียนและการทำงานดีขึ้น ลำดับต่อไปให้นักเรียนนั่งสมาธิไป เรื่อยๆจนกว่าจะถึง เวลาที่กำหนดเอาไว้ ขอให้ทุกคนตั้งใจปฏิบัติ
ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ดังดอกไม้บาน ภูผาใหญ่กว้าง ดังสายน้ำช่ำเย็น ดังนภาอากาศ อันบางเบา
ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ดังดอกไม้บาน
ภูผาใหญ่กว้าง ดังสายน้ำช่ำเย็น ดังนภาอากาศ อันบางเบา
ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ดอกไม้บาน
ภูผาใหญ่กว้าง ดังสายน้ำช่ำเย็น ดังนภาอากาศ อันบางเบา
ลมหายใจเข้า
ลมหายใจเข้า
ลมหายใจออก
ลมหายใจออก
ดอกไม้บาน
ดอกไม้บาน ภูผาใหญ่กว้าง ดังสายน้ำช่ำเย็น ดังนภาอากาศ อันบางเบา